อันนี้คือหลอดที่โหมด High ทั้งคู่เลยนะครับ โอ้สภาพกล่อง ยับเยินยับเยินก็โอเคข้างในไม่ดีก็ว่ากัน สวัสดีครับ Khomsan channel ใน YouTube ครับ วันนี้สั่งไฟฉายยี่ห้อ Headlamp เช่นเดิมนะครับ ก็สั่งมาจากประเทศจีนโดยตรงนะครับ ในราคาประมาณเศษสามก็ สี่ร้อยกับสี่บาทนะครับ ใช้เวลาในการจัดส่งมาจากเมืองจีนมาถึงที่บ้านก็ประมาณ หก วันนะครับหก หก เจ็ดวันอะประมาณเนี้ยก็ตีคร่าวๆประมาณสองอาทิตย์แล้วกันนะ เดี๋ยวก็มาแกะกล่องดูครับว่าไฟฉายที่ได้เนี่ยผมจะมีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ดูสภาพภายนอกกล่องซะก่อน ยากที่จะยอมรับ กล่องมันบุบไปหมดเลยเห็นไหม ไม่อยากแกะเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรลองแกะดูนะครับ อันนี้คือไฟฉายที่มีชื่อว่า XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ให้แสงอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง แกะเลย แกะเลยแล้วกัน ดู ที่ดูสภาพกล่อง ยับเยิน ยับเยิน อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าข้างในดีก็โอเค ข้างในไม่ดีก็ว่ากันนะครับ นี่ แกะออกมา มีสายชาร์จหนึ่ง แล้วก็มี นี่เลย ไฟฉายเลย เรามาดูเรื่องพารามิเตอร์นะครับ ของตัวไฟฉาย Headlamp กันดีกว่านะครับ ของที่ให้มานะครับ ก็มันเป็นแบตเตอรี่ แต่เขาเขียนหน้าปกบอกว่า no charge นะครับ no charge แต่ว่าผมลองชาร์จแล้วมันก็เข้านะ ลองชาร์จแล้วมันก็เข้า แล้วก็แบตเตอรี่ข้างในผมลองแกะดู มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นก้อนเดียวโดดๆ ใส่ไปทีละก้อน ไม่ใช่ มันเป็น เป็นแบตเตอรี่แพ็คกันนะครับ แพ็คกันสองก้อน ขนาดเท่ากันก็คือเป็นขนาดเป็นถ่านไฟฉาย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่สองก้อน แต่ว่ามันจะเป็นแบบแพ็ค ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องไปบักกี้หัวใหม่ <laughs> สแตมป์หัวท้ายอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในของเจ้าไฟฉายยี่ห้ออันนี้นะครับ ถัดมาเขาบอกว่าหลอดไฟ หลอดไฟเป็นหลอด XHP หนึ่งร้อยส สามสิบจุดสอง มันจะเป็นสังเกตดูดีมันจะเป็นหน้าตัดอย่างที่เพื่อนได้เห็นไปอ่ะมันจะเป็นจุดตัดเก้าช่อง จุดตัดอยู่เก้าช่อง เดี๋ยวไปดูการรีวิวจะชัดเจนนะครับ มันมีสวิตช์อยู่ด้วยกันสองที่สองตำแหน่งนะครับ ทั้งหมดมีสาม อ่ามีตรงส่วนหัวตรงนี้หนึ่งที่ ตรงด้านข้างหนึ่งที่นะครับ สามารถเลือกกดอันไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าด้านบนด้านข้าง แต่ว่าอีกหนึ่งที่ก็คือเป็นตัวข้างหลังตัวนี้ มันก็กดได้เฉพาะ test แบตเห็นไหม แล้วก็เช็คดูแบตเตอรี่ข้างหลังนะครับ อันนี้เต็มมันจะมีอยู่สี่ขีดนะครับ เต็มจะมีอยู่สี่ขีด แล้วก็ถ้า กดอีกที ตัวนี้มันก็จะกระพริบ ตัวนี้ยังโชว์อยู่ กดอีกทีดับหมดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเวลากดข้างบนเนี่ย ด้านหลังมันจะไม่โชว์นะครับ ลองลองดูเห็นไหม มันก็จะไม่โชว์ ยกเว้นมากดที่นี่ทีเดียวนะครับ อันนี้มีอยู่ด้วยกัน อย่างที่บอกไปห้า step นะครับ ที่สำคัญคือเขาบอกว่าตัวเนี้ย มันสามารถชาร์จได้นะครับ มันสามารถชาร์จได้ เดี๋ยวผมก็ลองชาร์จดูนะครับ เสียบยากหน่อย เสียบ มันจะเป็นการชาร์จนะครับ มันจะเป็นชาร์จธรรมดานะครับ ไม่ได้ชาร์จด่วนนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการชาร์จ อันนี้ เก้าสิบจุดสอง ที่ผมไปสั่งมาของยี่ห้อ Headlight เนี่ยรังแบตเนี่ยมีสามก้อน สามารถใส่แบตได้สามก้อนเลยเห็นไหม Headlight ของ XHP เก้าสิบจุดสอง อ่ะ หัวขนาดเนี้ย ส่วนเนี้ย เขาบอกว่า XHP เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันก่อน เก็บ สาย ยาง สายตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวล หัวเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อ๋อซูมเข้าซูมออกได้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะหมุนได้ สามร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับความสว่าง เจ้าตัว Headlamp เนี่ยจะมีการระบบส่องสว่างอยู่ประมาณ กี่โหมด เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย กดครั้งแรกสว่างสูงสุด ครั้งที่สองก็ drop ลงมา สาม step ที่สาม step ที่สี่เป็น soft step ที่ห้าเป็น soft แบบกระพริบช้าๆ step ที่หกก็คือปิดนะครับ รวมความก็คือมีห้า step นั่นเองนะครับ มีสวิตช์ปุ่มกดอยู่สองตัว มีตัว ข้างบนหัว กับตัวด้านข้าง ใช้งานเหมือนกัน คือเป็นตำแหน่งสวิตช์สองตัวเนี่ยใช้งานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองความสว่างของไฟฉาย นะครับ ยี่ห้อสองยี่ห้อนี้นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็คือเป็นยี่ห้อของประเทศจีนทั้งคู่นะซ้ายมือเป็นของนี่ให้ดูกัน ยี่ห้อ Headlight นะครับ อันนี้เป็นหลอด XHP เก้าสิบจุดสอง นะครับตอน ขวามือของผมจะเป็นหลอด ยี่ห้อ Headlamp นะครับ Headlamp แล้วก็เป็นหลอด XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง นะครับ นี่ดูขนาดไซส์หัวของเขาก่อนนะครับ นี่ไล่มาเลย นะเดี๋ยวจะมาลองแสงสว่างครับ ตอนนี้ผมใส่แบตเตอรี่ ด้วยกันซ้ายมือใส่สองก้อนนะครับ ความจริงมันใส่ได้สามก้อน แต่ว่าใส่ใส่สองก้อนเพื่อให้เท่ากับตัวขวามือนะครับ ก็เป็นฐาน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ นะขวามือใส่สองก้อนนะครับ ใช้ได้สองก้อน เดี๋ยวผมจะมาลองแสงกันเลยดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวก็มาดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงนะครับ อ่ะมืดสนิทแล้ว ตอนนี้ผมใช้กล้อง GoPro นะครับ Hero เก้า ตั้ง ไอ เอส โอ มินอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดแล้วนะครับนะดูหลอดซ้ายมือ เป็นหลอดเทียบกันเลยนะครับ ระหว่าง XHP เก้าสิบจุดสอง เปิดครับ อันนี้โหมดเทอร์โบนะครับ โหมดเทอร์โบ ขวามือเป็น XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ครับ ดูผนังก่อนนะครับ ผมอยู่ในอาคาร อาคารนี้ยาว ประมาณหนึ่งยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ไปจนสุดอาคารนะครับ ช่วงเสาสิบเมตร ก็คือหนึ่งร้อยเมตรพอดีนะครับ อันนี้คือหลอดที่โหมด High ทั้งคู่เลยนะครับ โหมด High ทั้งคู่ครับนะ ลองซูมดูนะครับ ลองซูมดูครับ เห็นไหม ก็ซ้ายมืออะไรอย่างนี้เลย ซ้ายมือ เป็น XHP เก้าสิบจุดสอง ขวามือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง มันจะมี หน้าตัดเห็นไหม ถ้าดูแสงของหลอดนะครับ มันจะมีเป็นตารางสี่เหลี่ยม ด้านซ้ายมือก็ไม่มีสี่ประมาณสี่ช่องอ่ะ ด้านขวามือเป็นประมาณประมาณเก้าช่องอ่ะ ความสว่างประมาณนี้ ส่องสุดอาคารครับ โดยรวมแล้วผมดูแล้ว XHP 90 น่าจะให้แสงได้ดีกว่า เพราะว่าจุดตัดของมันน่ะ จุดตัดมันมีสี่แค่สี่เหลี่ยมไง เป็นประมาณสี่ช่อง แต่ว่า XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง มันมีจุดตัดเยอะ แล้วก็จุดตัดที่ มันจะทำให้เป็นขอบสีดำอ่ะ แล้วก็มืดไปเลย เห็นไหม เทียบกันเห็นนะครับ ระหว่างซ้ายมือกับขวามือ อันนี้คือแบตเตอรี่ผมชาร์จมาเต็มหมดทั้งคู่แล้วนะฮะ โอเค ก็แต่ว่าถ้าซูมให้มันหาย หาย หายขอบอะเออ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ สุดอาคารหนึ่งร้อยเมตร ก็ ว่ากันไปนะครับ เอาโหมดนี้ก่อนละกันผมจะกดอีกทีครับ เป็นโหมดมีเดียมครับ ก็ให้แสง พอๆกันนะครับ นี่จะเป็นโหมดกระพริบแล้วนะครับสำหรับยี่ห้อ Headlight นะครับมันมีอยู่แค่สามโหมดแค่นั้นเองนะครับส่วนไอ้เนี่ย XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง เนี่ยก็จะมี low นะครับมี high มี medium มี low เนี่ยนี่คือโหมด low นะครับ แล้วก็ อีกทีก็เป็นสัญญาณซอสที่กระพริบที อีกอันก็อีกทีก็เป็นซอสกระพริบ ห่างๆหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ กดอีกทีก็เพื่อปิดนะครับนี่คือแสงสว่างที่ได้ภายในอาคาร ของหลอดทั้งสองยี่ห้อเปรียบเทียบกันให้เห็นเลยนะครับระหว่าง XHP เก้าสิบจุดสอง กับ XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง นะครับนี่คือ สิ่งที่ได้ครับภายในอาคาร เดี๋ยวไปลองดูข้างนอกกันก่อนนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอเดินส่องดีกว่านะเดินส่องให้เห็นดีกว่า โหมด High Turbo เลยนะครับ เอาโหมด Turbo ทั้งคู่เลยนะครับเน้นซ้ายขวา ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะมาดู ข้างนอกกันดีกว่านะครับอันนี้คือผมมาอยู่ด้านนอกอาคารแล้วแล้วก็ความยาวสูงสุดที่จากจุดที่กล้องตั้งอยู่แล้วก็ไปจนสูง ไอสูงสุดตรงโน้นนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูกัน ตรงโน้นน่ะสุดอาคารอันนั้นคือ ร้อย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแสงใกล้ๆนะครับ เช่นเคยครับ ซ้ายมือของผมใช้จะเป็นหลอด เอ็กซ์ เอช เอ่อ XHP 90 นะครับแล้วก็ขวามือเป็น XHP ร้อย อ่าอ่า หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง นะครับอันนี้คือโหมด High นะครับ อันนี้คือสูงเอ้ยให้กว้างสุดก่อนเดี๋ยวกันนะครับ ขออนุญาตถือก่อน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหม ให้แสง ให้แสงแบบนี้ ซ้ายมือกับขวามืออันนี้คือมุมที่กว้างสุดละ ซ้ายมือเป็นหลอด XHP เก้าสิบจุดสอง ขวามือเป็นหลอด นี่ เป็นหลอดอ่า หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองอันนี้ขวามือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ซ้ายมือเป็น เก้าสิบจุดสอง เห็นไหม อันนี้คือลักษณะแสงที่ได้ครับ ซ้าย ขวา ถ้าบวกกันมันก็จะอมจะให้แสงมันแบบนี้แบบนี้ อันนี้คือ เขาเรียกว่า ความส่องสว่างเนี่ยผมเห็นถ้ามองจริงๆนะมองจากตรงนี้ก็สามารถเห็น จนถึงสุดอาคารตรงที่กำแพงตรงนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ไปกำแพงที่ยาวสุดนั่นเลยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตร ตรงโน้นนะฮะอันนี้คือไกลสุด XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ตอนนี้ส่องผมก็เห็นนะฮะเห็น ประมาณร้อยสาม ประมาณร้อยสามสิบเมตรอะประมาณอะ ที่กำแพงตรงที่อยู่เรืองๆตรงหน้านะครับเห็นไหมที่ปลายทาง ประมาณนี้ อ่ะโหมดอันนี้คือโหมดไฮทั้งคู่นะครับลองส่องให้เพื่อนๆได้ดูเลย มันจะเป็นจุดตัดเห็นไหม จุดตัด ซ้ายมือเป็น เก้าสิบจุดสอง ขวามือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ส่องไปจนสุดอาคารครับ ถามว่าความคมชัดอันไหนมันโอเคกว่ากัน ผมก็คิดว่า จริงๆแล้วผมดู XHP เก้าสิบจุดสอง จะให้ความสว่างที่ ที่ชัดกว่าหรือ อาจเป็นเพราะจุดตัดมันมีน้อยกว่าเพราะมันมีสี่ช่อง ส่วนขวามือเนี่ยมันมีอยู่จุดตัดเป็นเก้าช่องไงนึกภาพออกไหมแล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ผมใช้เนี่ยของซ้ายมือมันจะเป็น แบตเตอรี่ก็สองก้อนเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก็ให้แสงประมาณนี้แต่ว่าถ้าขวามือถ้าไม่แน่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบแบตเตอรี่ที่มันยี่ห้อดีหน่อย มันก็อาจจะให้แสงที่ สว่างมากกว่านี้นะครับนะเดี๋ยวมาดูนะครับผมจะลองปรับ อันนี้คือโหมด โหมด high เหมือนกันทั้งคู่นะครับสุดอาคารประมาณนี้ อันนี้โหมด low เฮ้ยโหมด medi อ่าซ้ายมือเป็นโหมดโหมด low ละขวามือเป็นโหมด medium กดอีกทีเป็นซ้ายมือเป็นกระพริบละ แล้วก็ดับไปขวามือก็ยังเป็นโหมด low นะอย่างที่บอกไปคือขวามืออ่ะ XHP หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง มันมี high medium มี low แล้วก็มีซอส เห็นไหมซอสแบบนี้แล้วก็แบบกระพริบช้าแล้วก็ปิด นะนี่คือแสงที่ได้จาก ทั้งคู่นะครับเอามาเปรียบเทียบกันให้เห็นเห็นต่อไปก็เป็นมุม อ่าจะผมจะลองเดินดูนะครับว่าความสว่างเนี่ยเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับผมจะเปิดโหมด high สูงสุดแล้วก็ โหมดกว้างๆเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็จะเดินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าอันไหนเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ผมจะลองซูมให้มันเท่าๆกันนะ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับอันนี้คือมุมกว้างสุดผมจะลองมันกว้างสุดมันเพื่อนกลัวมันจะไม่เห็นไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมลองลองเดินดูก่อน ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเอาไฟฉายมามาส่องที่ไกลๆแล้วอาจจะไม่เห็น ก็เลยเอามาลองส่องในโหมด นะครับสสว่างสุดเลยใน ที่สวนลำไยอะไรกันนะครับนะก็จะส่องตามให้เพื่อนได้เห็น นะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือส่องสว่างประมาณนี้แหละที่ ไม่ได้พูดถึงจำกัดระยะอะไรนะครับ ก็ เป็นสวนลำไย ประมาณนี้ ส่องต้นไม้ต้นอะไร ใช้ได้ ก็ผมเลือกเฉพาะโหมดไฮโหมดเดียวนะครับ โหมดไฮโหมดเดียวเลย ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่องเข้าไป ประมาณนี้ ต้นกล้วยต้นอะไร นั่นแหละก็ซูมบ้างใช่ไหมนี่ครับประมาณนี้ ซูมบ้าง ชัดไหมเพื่อนๆว่าโอเคป่ะ ถ้าโอเคถ้า ไม่ซีเรียสอะไรมากในราคาประมาณสี่ร้อยบาท สี่ร้อยกับสี่บาท ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ให้แสงสว่างขนาดเนี้ย ต้นไม้นู่นที่ซูมไปตรงนั้นก็ ประมาณห้าสิบเมตร ประมาณนี้ประมาณนี้แสงสว่าง ผมว่าใช้ได้ครับ ในราคาย่อมเยาแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หน่อยเพราะว่าติเรื่องเดียวครับเรื่องปัญหาแบตเตอรี่ ก็คือต้องมี แพ็คอย่างของมันอะ อืมเราต้องบักกีด้วยนะมันไม่สามารถเป็นแบบ สปริงผ่านอะไรประมาณเนี้ยมันไม่เหมือน เป็นขั้วบวกขั้วลบอะคือต้องเป็นแบตเตอรี่แพ็คแล้วก็หัวจะต้องบักกีทั้งสองด้านเข้าวงจร อ่าวงจร หนึ่งด้านแล้วก็เข้าบักกีเข้าที่ หัวฐานไฟฉายอีกหนึ่งด้านอะ รับได้ไหมฮะถ้ารับได้ก็จัดเลย <laughs> แต่ถ้าไม่รีบก็นะว่ากันไปนะครับ โอเค